เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาเอาเลเศษเลโก้ของผมมาประกอบรถบรรทุกนะครับ ซึ่งของที่ต้องการอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับเอาลืมเอา ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีประกอบนะครับ เอ่อจะใช้สองชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะมีตรงเนี้ยหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เอาชิ้นที่มันเป็นแบบนี้มารวม เอามาต่อกัน นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะใช้ล้ออะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าใหญ่เกินไปนะครับ แบบนี้ ต่อใส่แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาอันนี้นะครับ มาใส่เอ้ยไม่ใช่สิ เอาอันนี้มาใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ เอาชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ ถ้าจะประกอบเหมือนนะครับ ก็เอาสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องชิ้นส่วนเหมือนด้วยนะครับ ประกอบให้เป็นเดี๋ยวประกอบให้เป็นแบบนี้นะครับ เอาตรงนี้มาใส่เป็นกันชนหน้านะครับ สีเทาๆ แล้วก็ต่อเป็นหน้ารถแบบนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า เอ่อเดี๋ยว ผมจะใช้สองชิ้นส่วนนี้นะครับ อันนี้มาใส่กัน ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใครจะเอาชิ้นส่วนมาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับ ทีนี้ผมก็จะ เอาชิ้นส่วนอันนี้นะครับ เอาอันนี้มาต่อนะครับ เอาอันนี้มาต่อใส่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เอาอันนี้สองอันมาต่อกันนะครับ เอาสองอันมาต่อกันหรือจะใช้ชิ้นส่วนแบบนี้ เหมือนกันก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมมีอันเดียวนะครับเลยต้องใช้อันนี้มาต่อกันนะ แล้วก็ใส่ด้านหน้า ใส่ใส่อย่างนี้ผิดนะครับ ต้องใส่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ สองชิ้นมาใส่กัน <laughs> มันใส่ยาก แล้วก็ใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ ก็ใส่หลังคาครับ เหลือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ผมจะไม่เอาตัวนี้มาต่อใส่แบบนี้ เพราะว่ามันมันจะไม่ล็อกกันนะครับ ต้องเอาตัวนี้มาต่อใส่แบบนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ แล้วก็ เอาตรงนี้ มาใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับรถบรรทุกของผมมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เออผมยังไม่โชว์ผมยัง คราวหน้าผมจะไม่ทำคลิปประกอบรถคันนี้เพราะชิ้นส่วนมันเยอะมากเลยนะครับ คือมันถ้า ถ้าทำคลิปประกอบคันนี้ มันจะ ทำให้งง งงว่าประกอบยังไงเพราะชิ้นส่วนมันเยอะ โอเค วันที่เท่าไหร่นะ
สาม
วันที่สามสิงหาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เออจริงๆ
อ่าสวัสดีครับ
ไปแล้ว บ๊ายบาย